โอ้ยสิได้โทรไปขอ cover ดอกคันเพลงนี้ครับว่าซั่น
ทุกเย็น วันเสาร์ เวลาเรานัดเจอ
ได้ 300อารมณ์ดีเนาะ
กัน นี่บายฟ้าไปคนหวาน หรือเราจะโทรหาเขาดี ดูเสียงสวรรค์ เครื่องสั่นหัวใจเต้น ที เปิดอ่านข้อความทันที ใช่เขาหรือเปล่าที่รอ ใช่
สายสายวันเสาร์
หน่อยสุดท้ายต้องเป็นไอ้หน่อยคนเดียว
นั่งฟังซื้อเพลงหยังซื้อเพลงหยัง
ใช่ พูดคำเดียวว่า
ใช่เพลงหยัง
มันเป็นเรื่องจริงตอนกลับบ้านหนูกลับบ้านมายายจะ
จะบอกเรื่องอีหยัง
ฮะ
ใช่กับพี่จอนน่ะ
ซื้อเพลงหยังก่อน
ค่ะตอนพี่จอนกลับบ้าน
สายสายวันเสาร์
มันไปกินเบียร์อยู่บ้านหนูห้ามคนอย่างมันไม่ให้เข้าบ้านหนูด้วยไม่เข้ามาใช่อะมันลูกมีลูกเมียแล้ว
อารมณ์ศิลปินอารมณ์ดี
แล้วเนี่ยมันไม่ดี
อ๋อ
เขาจะมาจีบเจ้า
บัวเนี่ยมันจีบมาอย่างมันมีลูกมีเมียแล้วหนูก็รู้
แล้ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นเจ้าบอกเรื่องผู้ใด
ข้างนอกข้างในมันก็คือกัน บักหน่อย
เป็นหยังบอกหน่อยเป็นหยัง
ที่เขาทำหนูโดนขังแปดนะหน่อย
ถังแปด
ไว้งูว่าทุกเจ้าจำได้หมดทุกคนนั่นแหละ
ครั้ง ครั้งแปดกับมาพี่น้อง
ใช่ค่ะ หน่อยเดียวนั่นแหละค่ะที่เขาทำให้หนูโดนขังแปดของเขาอ่ะ
เออ อ๋อแล้วให้นั่งไปอยู่ไสบัดนี้
แล้วหนูก็ไม่รู้ หนูรู้แต่เพียงว่าเนี่ยเขาทำหนูอีกแล้ว
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
ให้อีกแล้ว
ให้มันก็เสียใจ
อืม
มันก็จริงนะพี่ชอน
เนาะ
ชีวิตหนูมีค่า แต่ ดูเขาทำหนู ที่
เอา
จะจอรอรับ
เอาบานี้
อาย แต่งเพลง
สวัสดีครับ
ที่หนูอ่ะตอนนั้น
สวัสดีครับก่อนอย่าอมอย่าอมพอบอกอย่าอม
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนแล้ว
กำลังซวงไข่ตัวนี้
อ่ะลองเพลงมวนๆจะได้ไปได้บัดนี้ โอ้ยจะได้เดินทางแต่เช้า
นอนอยู่ สาว นั่งเศร้ารอโทรศัพท์ ถือเสียงจะจอรอรับ โทรกลับก็กลัวเสียฟอง เขาจะง้อไม่นอ หัวใจตุ้มตุ้มตอมตอม เธอรอเพราะเราไม่ยอมนั่งซึมกับฟอร์มตัวเอง เย็น ไหม เขามัวทำอะไรอยู่หงุดหงิดยังไงก็ไม่รู้ เปิดดู message แก้เซ็ง รูปหัวใจ เต็มจอแล้ว
ก็พัน
เราไม่ได้
เบ่ง ซึ้งข้อความมาเพลง
ข้อความตามเพลง หัวใจ
อัวเก่ง อ่อน14 กุมภา
4 กุมภา เวลาเรานัดเจอกันเราเหรอ
29 บอกรักเราจนอยาก
ใช่ 9หนูเกิด19ไงเพราะว่าหนูแต่งเพลงนี้กับพี่หนู
นอน รับ ฝันด
คือหนูแต่งให้
ี
พี่หนูได้ยินได้เห็นด้วยวัน
ได้รับทุกทีก่อนนอน
ใช่ค่ะตอนเล็ก
เมื่อวานที่เรา นอน โอ้ยก็สิร้องน้ำเป็น
ๆหนู
เอา
ว่าเพลง
ก็คิด
ลองลองแหม
นี้เจ้าร้องหรือร้องได้
เอาลองมันมวนเร็วๆ
วันเสาร์เวลา
แต่งเนาะ คือหน่อยหนูแต่งเพลงไง
เรานัดเจอกัน
เจอกัน
นี่บายป้าไปคอนวัน
ที่หายไป ถึงว่า
หรือเราจะโทรหาเขาดี ดูเสียงสวรรค์ เครื่องสั่นหัวใจเต้น
เครื่องสั่น
ทีเปิดอ่านข้อความทันที ใช่เขาหรือเปล่าที่รอ
เจ้าขึ้นลองได้เพลง
นี่แต่งเองอะ
ว้าย
เพลงอหย่างหนูก็มีแต่แต่งเองเนี่ยนะอาจารย์ แต่ละใช่
ไปหาแม่เราไป
อยู่
ไปเร็วๆ ไปหาแม่เหรอเอาแม่หาแม่นั่งนั่งดิ กำลังซวงไข่
จนเอา
โอ้ยมันจะผู้บ่าวยางนะพี่ชอนปวด
ผู้บ่าวไปใส่นอ
ไปเฮ็ดงานบอกค่ะ
ไปน้ำแน่
พูดนะโอ้ยแซวผู้บ่าวก็เป็นเนาะเจ้า
หนูอ่ะ
เออเอาเหรอ
เอาเหรอ
มีคนทางหลายบ่
ล็อกไว้ตัว เฮ็ดคือเก่าแม่
ฮะ
อ่ะร้องร้องร้องมันมวน
ก่อนนอน เมื่อวานที่เรา นอน
งอน
แล้ววันนี้ไม่งอสักที
<laughs>
ทุกเย็นวันเสาร์
ทุกเย็น วันเสาร์เวลา
เวลา
เรานัดเจอกัน นี่บายมาไปคอนวัน หรือเราจะโทรหาเขาดี
ไปชีป่ะไปชีป่ะ
ดูเสียงสวรรค์เครื่องสั่นหัวใจเต้น ทีเปิดอ่านข้อความทันที ใช่เขาหรือเปล่าที่รอ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ให้สุสีมาลองซอยแน่น้องโอเสียงดีมากพี่โอดูดีขึ้นมากเลยสวยค่ะ
สามมันถูกสาม ขอบคุณค่ะเพราะว่า
ฟ้าเสียงน้องโอขึ้นมวนแท้
ใช่ใช่ว่าใช่ใช่ไม่ดี
นี่
มันคุกมัน
เอาพ่อหอมปากของพ่อเนาะ
ค่ะ
อ่ะไปนะครับอาจารย์เด้อ
เดี๋ยวลาพ่อแม่พี่น้องกัน
ขอบคุณค่ะ
นะครับผม เนาะขอบคุณหลายๆครับผมฝากติดตามนะด้วยครับเด้อพี่ช่อนมันขายผ่าเด้อพี่น้องผู้ใดสิไป
ค่ะ อ่าทำอะไรก็เรื่องของพี่ชอนเลย
CF เพิ่นนะครับผม อย่าลืมอย่าลืมครับพี่น้องอย่าลืมพี่ช่อนมันขายผ่าในเพจพ่องามเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ครับผมเดี๋ยวผมบนปักหมุดผมส่งลิงก์มาให้เลยนะครับ
เออ
นี้ตาย
เดี๋ยวผมใส่ส่งลิงก์มาให้เลย
อยู่ในเพจว่างามหน่อย
ฮะ
นี่ตายอยู่ในเพจว่างามเลย
ดีใจเอา
ไปสวัสดีครับผมสวัสดีคร
สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนเด้อัพ่อกันพ่อกันมีโอกาสหนาเนาะจังว่าพ่อกันอีก
บสวัสดีครับ อืม ครับสวัสดีครับ
รักนะจุ๊บจุ๊ บ